ที่นี่โรงเรียนบ้านกลาง อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย
โรงเรียนบ้านกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ภายใต้การดำเนินงานของท่านผู้อำนวยการสุภนิดานาราศี โรงเรียนบ้านกลาง ได้ดำเนินงานตามนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อจัดทำโครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านกลาง ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น โดยมีจุดประสงค์ในการปรับปรุงห้องน้ำและภูมิทัศน์รอบๆบริเวณห้องน้ำ เพื่อให้เป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น และทางเราได้มุ่งเน้นแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาห้องน้ำโรงเรียนให้บรรลุเป้าหมาย 5 ส คือ 1. สะอาด 2. สะดวก 3. สบาย 4. ถูกสุขลักษณะ และ 5. สวยงามค่ะ
ห้องน้ำที่นี่มีดียังไงคะ สะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ไม่มีกลิ่นเหม็น และมีแสงสว่างมากเพียงพอค่ะ พวกเราช่วยกันทำความสะอาดทุกวันเลยค่ะ
สะดวก ห้องน้ำโรงเรียนเราสะดวก มีทั้งแบบชักโครกและแบบนั่งยอง ได้มีอ่างล้างมือที่สวยงามเพียงพอต่อนักเรียนทุกคนครับ
สบาย โรงเรียนของเรานักเรียนสามารถเข้าห้องน้ำร่วมกับคุณครูได้ครับ
สุขลักษณะโรงเรียนของเรามีห้องน้ำที่สะอาด และมีอ่างล้างมือ เจลล้างมือ และถังขยะ เพื่ออำนวยความสะดวกเวลาที่เราใช้บริการห้องน้ำค่ะ
สวยงาม โรงเรียนของเรามีห้องน้ำที่สวยงาม น่าใช้ มีการใช้สมุนไพรดับกลิ่น และมีการปรับปรุงบริเวณห้องน้ำให้สะอาดและปลอดภัยค่ะ
สุขาดี มีความสุข เฮ้